ครับนพรนะครับ ก็วันนี้ก็ รถมีปัญหานะครับ เครื่องดับ วิ่งไปดับกลางอากาศจอดอยู่ดีๆ เครื่องก็ดับโดยไม่ทราบสาเหตุนะครับ แล้วก็ไฟเครื่องโชว์นะครับ อ่าคันนี้ก็ใช้งานมาได้ แปด ปีแล้วนะครับ ก็ยังไม่เจอปัญหาครับ ตั้งแต่เรา ใช้มาเรายังไม่เจอปัญหานะครับว่า อ่าขับไปแล้วดับกลางอากาศไฟเครื่องโชว์ครับวันนี้เพิ่งจะเป็นครั้งแรกของเรานะครับ ที่เจอปัญหาคือวิ่งไปอยู่ดีๆรถดับกลางอากาศ จอดอยู่ดีๆเครื่องมันก็ดับไปเองครับ เรายังไม่ เจอปัญหาเพิ่งเจอครับเนี่ยเราจะเราจะเอารถไปเข้าศูนย์ครับ ให้ช่างเขาเช็คครับว่าสาเหตุเกิดจาก เกิดจากไหนนะครับ ยังไม่รู้นะครับ ก็ ก่อนที่เรายังไม่ได้เอารถไปทำสีครับ อาการนี้ยังไม่เจอนะครับรถเรายังขับมายังไม่เคยปัญหา คือก่อนที่เรายังไม่ได้เอารถไปทำสีครับ อ่าขับมาไฟเครื่องโชว์หรือดับยังไม่เจอนะครับ ยังมีปัญหาครับรถเราก็ใช้งานได้ดีครับ เราใช้มา แปด ปียังไม่มีปัญหา ก็วันนี้หลังจากที่ทำสีเสร็จแล้วออกจากอู่ก็ขับอยู่ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งก็เริ่มมีปัญหา อ่าจอดเติมน้ำมันดีๆ เครื่องมันดับ ไปตลาดจอดติดเครื่องอยู่เครื่องมันก็ดับเอง หรือขับอยู่อยู่ดีๆ เครื่องก็ดับกลางอากาศ เราก็เลยไม่รู้สาเหตุหาสาเหตุไม่เจอว่าเกิดจากสาเหตุใดนะครับ ก็วันนี้เราก็จะเอารถไปเช็ค ที่ศูนย์ให้เขาตรวจเช็คสภาพครับว่าวันนี้เรานัดไปแล้ววันที่ วันนี้วันศุกร์นะครับศุกร์ที่ ยี่สิบ เดือน สิบ นะครับ ปี สองพันหกสิบหก นะครับ ครับสวัสดีครับนพรนะครับ วันนี้ก็นพรก็เอารถไป ตรวจเช็คสภาพที่ศูนย์ซูซูกิมานะครับ ก็ มีปัญหานิดนึงนะครับ หลังจากที่เรา เอารถไปเข้าอู่ทำสีนะครับ ประมาณ สาม อาทิตย์ กลับมาใช้งานได้ประมาณสัก สองอาทิตย์นะครับ ก็ประมาณอาทิตย์ สองอาทิตย์นะครับ ก็มีปัญหาเกี่ยวกับไฟเครื่องโชว์นะครับ แล้วก็วิ่งไปดับกลางอากาศ ดับกลางอากาศก็ดับกลางอากาศวิ่งไปดีๆก็ดับดับแล้วก็กระตุก อ่าแล้วจอดอยู่ดีๆเครื่องมันก็ดับเองครับ ก็ไฟเครื่องมันก็จะโชว์ เราก็เลยหาสาเหตุไม่ได้ครับว่าเกิดจากสาเหตุใด เกิดจากสาเหตุใด ก็หลังจากก่อนที่เราเอารถไปยังไม่ได้เอารถไปทำสีครับ มันก็ไม่มีปัญหาครับ มันก็ขับได้ปกติสมบูรณ์ไม่มีประเด็นไม่มีปัญหาครับ หลังจากที่เราเอารถไปทำสีแล้วออกจากอู่ครับ มันก็ประมาณใช้งานประมาณอาทิตย์กว่าๆก็เริ่มมีปัญหาขับ อยู่ดีๆรถดับจอดอยู่ดีๆเครื่องดับอ่าเราก็หาสาเหตุไม่เจอ เราก็นึกขึ้นเอ๊ะปกติมันก็ไม่มีปัญหาแล้วขับมาก็ไม่เคยเจอปัญหาแบบนี้นะครับว่าอ่าขับแล้วไฟเครื่องโชว์แล้วรถดับ ก็นี้เราก็ปรับแก้แล้วนะครับ อันนี้ไฟ เครื่องไม่ได้โชว์แล้วนะครับ เราเอารถไปเช็คและเช็คที่ศูนย์ให้ศูนย์ปรับแก้ให้เรียบร้อยนะครับ สาเหตุเกิดจาก ก็เราก็รถไปปรับแก้มาแล้วครับ ก็สาเหตุนะครับ เกิดจากขั้วแบตเตอรี่ครับหลวม ทางอู่น่าจะ ลืมขันให้หรืออาจขันไม่แน่นนะครับ เพราะว่า ช่างบอกว่าเอาใส่เครื่องเช็คเครื่องคอมพิวเตอร์ครับเช็คแล้วว่าคอมพิวเตอร์มันฟ้องว่า ระบบไฟมีปัญหาครับเราก็ไม่รู้นะครับเขาพูดภาษาช่างเขาพูดว่าอะไรครับเขาบอกว่าระบบไฟมีปัญหาขั้วแบตหลวมเขาก็เลยมา ปรับ ตรงนี้ครับขันให้มันแน่นสองข้างครับเพราะว่าช่างตอนที่เราทำสีครับช่างเขาจะถอดขั้วแบตเตอรี่ออกครับทีนี้ตอนที่เขาประกอบเขาอาจจะลืมขันหรืออาจจะขันไม่แน่น ก็ก็ทำให้ขั้วแบตหลวม ขับอยู่ดีเครื่องดับจอดอยู่ดีเครื่องดับวิ่งไปดีเครื่องดับกลางอากาศ เราก็ หาสาเหตุไม่เจออันนี้เราก็ไปเอารถไปเช็คที่ศูนย์มานะครับก็ช่างเขาก็ ปรับแก้ให้เรานะครับว่าขันตัวนี้เข้าตอนนี้รถก็ ใช้งานได้ปกติแล้วนะครับไม่มีปัญหาครับก็ เกิดจากสาเหตุนะครับขั้วแบตเตอรี่หลวมเพื่อนๆท่านใดที่เจออาการนี้นะครับขับไปดับกลางอากาศจอดอยู่ดีรถดับมีไฟเครื่องโชว์แล้วสตาร์ทติดก็น่าจะ ลองมาขันแบตเตอรี่ดูนะครับว่าขั้วแบตเตอรี่หลวมไหมนะครับลองดูนะครับก็อาจจะไม่ตรงกันนะครับเพราะว่ารถมันก็ มีหลายอาการนะครับเวลามีปัญหาก็อาจจะมีหลายอาการแต่ละแต่ละอาการก็จะไม่เหมือนกันนะครับอันนี้รถเราก็เป็นรถ อ่า Suzuki Ciaz นะครับเครื่องพันสอง Eco Car นะครับอันนี้เราเอารถไป เช็คที่ศูนย์มา แก้ปัญหาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับปัญหาไม่มีนะครับวันนี้ก็ขับได้ปกติเหมือนเดิมนะครับ ทางศูนย์เขาก็จะ ขันขั้วแบตเตอรี่ให้แล้วก็ปรับปรับแก้ไอ ไอไฟไฟที่มันโชว์ครับเขาก็ล้างแล้วก็ปรับให้เราเรียบร้อยแล้วเพราะว่ามันจะมีไฟโชว์ที่หน้าปัดครับว่า อ่ามันโชว์เป็นรูปพวงมาลัยครับเขาก็ปรับให้เรียบร้อยแล้วไม่มีปัญหาแล้วนะครับก็เสร็จเรียบร้อยก็ ผลผลปรากฏว่าสาเหตุเกิดจากขั้วแบตเตอรี่นะครับที่มันมีปัญหาก็คือขั้วแบตหลวม ก็ทำให้รถดับได้อันนี้ก็ ไม่น่าเชื่อครับแค่ขั้วแบตหลวมก็สามารถทำให้รถเรา ดับได้หรือจอดอยู่ดีก็ดับได้เราก็ไฟเครื่องก็จะโชว์ที่หน้าปัดครับตอนนี้ก็ สาเหตุก็เกิดจากขั้วแบตเตอรี่หลวมเราก็ทำการ ปรับแก้เรียบร้อยอ่าคราวนี้ก็ไหนๆเราก็เอารถไป อ่าเช็คระยะที่ศูนย์แล้วนะครับ อ่าเช็คระยะที่ศูนย์แล้ว ของเจ้า Suzuki Ciaz นะครับในกลุ่มครับจะมีปัญหา อ่าใช้ไปนานๆนะครับก็แต่ละคนนะครับจะมีปัญหาตรง ตรงเนี้ยครับตรงเกียร์อ่าลูกยางมันจะชอบแตก อ่ามีปัญหาครับลูกยางมันจะชอบแตก แต่ของเรา ของเรายังไม่เป็นนะครับเราก็เลยว่าไหนๆเข้าศูนย์แล้วก็เลยให้ช่างเปลี่ยน อ่าลูกยางบูชตรงนี้ครับมันจะมีลูกยางบูชอยู่แต่ว่าเราเราสั่งมาใน ในสั่งมาจากใน Shopee นะครับเราก็สั่งมาเป็นบูชบูชอ่าทองเหลืองนะครับอ่าไม่ใช่เป็นบูชยางของเก่าเป็นบูชยางนี่เราสั่งเป็นบูชทองเหลืองเราก็ให้ช่างเขาเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วครับ อ่า ก็ อันนี้จะเป็นบูชยางของเก่าครับเนี่ยครับ บูชยางของเก่า นะครับบูชยางของเก่าสภาพยังดีนะครับ ของเราไม่แตกครับเนี่ยสภาพดีเราก็ กลัวมันจะแตกระหว่างทางเราก็เลยว่าไหนๆมาที่ศูนย์แล้วอะไรเราก็ซื้อไว้แล้วตั้งนานเราก็เลยให้ช่างเขาเปลี่ยนให้ นะครับของเก่าเราสภาพดีครับยังไม่แตกเหมือนกับรถท่านอื่นนะครับท่านอื่นในกลุ่มเขาก็โพสต์กันนะครับว่าตัวนี้แตก ก็พากันไปเปลี่ยนมาของแต่รถเขาประมาณปีสิบเจ็ดปีสิบแปดนะครับของเราปีสิบห้ายังไม่มีปัญหาครับ ก็อะไรเราก็ซื้อมาแล้วครับบูทเราซื้อเป็นบูทอ่าทองเหลืองนะครับเป็นบูททองเหลืองอันนี้มันเป็นบูทยางของแท้แท้ศูนย์นะครับ นะครับเราเปลี่ยนแล้วตัวนี้จะเป็นถ้าตรงนี้แตกครับมันไม่สามารถเปลี่ยนอ่าเฉพาะตรงนี้ได้นะครับอ่าในศูนย์เขาจะขายเป็นชุดนะครับมันจะมาพร้อมสายสายอะไรนะสายสลิงสายอะไรสักอย่างครับมันจะมาเป็นชุดครับชุดหนึ่งก็อยู่ที่พันสองครับ อันนี้เราซื้อที่ Shopee ก็ประมาณ สี่สิบห้าสิบ บาทครับรวมส่งก็ประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ บาทเราก็เลยให้ทางศูนย์อ่าเปลี่ยนให้เป็นบูชทองเหลืองแล้วก็ไม่ต้องห่วงว่ามันจะแตก อ่าถ้าตัวนี้มันบูชมันแตกครับอ่ามันจะเข้าเกียร์ไม่ได้นะครับ ไม่สามารถอ่าเข้าเกียร์ได้ครับไม่สามารถเดินทางได้หรือไปได้ครับถ้าถ้าบูชถ้าบูชยางมันแตกครับ ผมเห็นในกลุ่มว่าบูชยางแตกก็ไม่สามารถอ่าเข้าเกียร์ได้ครับเกียร์มันก็จะ โยกไปโยกมาได้ครับโดยที่รถโดยที่รถมันไม่วิ่งครับอ่าผมก็เลย ไหนๆก็ซื้ออะไหล่ไปแล้วก็เลยให้ทางศูนย์เปลี่ยนให้ครับก็จะมีค่าแรงนะครับรวม ครับวันนี้นพรก็รถไปเข้าศูนย์มาครับเปลี่ยนอะไหล่แล้วก็ให้เขาอ่าขันขั้วแบตเตอรี่แล้วก็เช็ค ระบบไฟระบบเครื่องยนต์ในเครื่องที่มันมีปัญหา อ่าไฟเครื่องโชว์อ่าแก้โค้ดเรียบร้อยแล้วรวมๆไอ้ค่าแรงเปลี่ยนในตัวนี้ครับอ่าเบ็ดเสร็จก็รวมค่าแรงประมาณห้าร้อยกว่าบาทนะครับ ก็ใช้เวลาทำประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับเนี่ยครับหนึ่งชั่วโมง ก็รวมๆค่าแรงห้าร้อยครับก็ห้าร้อยกว่าบาทก็ ก็ถือว่าไม่ ก็ราคาก็กลางๆครับก็บางที่บางทีเราไปทำค่าแรงบางช่วงมันก็สามร้อยบาทสี่ร้อยบาทสองร้อยบาทก็แล้วแต่ช่วงแล้วแต่แล้วแต่ทางศูนย์เขาจะเรียกเก็บนะครับว่า อ่าเราไปช่วงนี้จะเก็บค่าแรงเท่าไหร่อ่าอันนี้เราก็ อ่าเปลี่ยนแล้วรวมรวมทั้งอ่าเช็คระบบไฟในรถเราเรียบร้อยแล้วรวมไม่เปลี่ยนไอ้ตัวบูชยางด้วยครับตัวนี้มันจะรื้อยากครับเพราะว่าเห็นเขารื้อกันมันต้องยก ไอ้ที่ครอบเกียร์ออกแล้วก็ถอดออกแล้วก็ใส่ตัวนี้เข้าไปใหม่ ของเราก็ดีอยู่นะครับเราก็ทำการเปลี่ยนก่อนที่มันจะมีปัญหานะครับเราเราก็กลัวว่าเดี๋ยวขับไปไกลๆเกิดมันแตกมันอะไรมันจะเข้าเกียร์ไม่ได้เราก็ต้องไปรื้อระหว่างระหว่างระหว่างทางครับเราก็เลยว่า ไหนๆเราก็รถมาเช็คแล้วเราก็เอาให้ช่างเขาเปลี่ยนให้เลย รวมๆค่าแรงวันนี้ก็ห้าร้อยกว่าบาทก็ถือว่าโอเคครับก็เรียบร้อยครับรถเราก็ ไม่มีปัญหาแล้วนะครับที่ที่สาเหตุจากไฟเครื่องโชว์ดับกลางอากาศก็เกิดจากที่แบตเตอรี่ขั้วหลวมนะครับก็วันนี้เราวิ่งมาไม่มีปัญหานะครับก็เราก็จอด ติดเครื่องแวะซื้อของที่ โฮมโปรที่ใช้วัสดุครับเราก็ติดเครื่องอยู่ประมาณหนึ่งชั่วโมงครับรถมันก็ไม่ดับนะครับปกติ เราจอดติดเครื่องอยู่รถมันจะดับเองหรือวิ่งไป อ่ามันก็ดับกลางอากาศไปเฉยๆครับอ่าเราก็ขับมาก็ไม่มีปัญหาครับก็ขับมาได้ปกติแล้วไฟเครื่องไม่โชว์แล้ว ก็สรุปก็อ่าแบตเตอรี่ขั้วหลวมนะครับอ่าสาเหตุที่ทำให้รถดับกลางอากาศอ่าจอดอยู่ดีๆดับก็สาเหตุเกิดจากแบตเตอรี่อ่าขั้วหลวมไม่ได้ขันครับมันก็เลยทำให้รถมีปัญหาก็ทำการแก้ไขเรียบร้อยนะครับคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับสวัสดีครับ